เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน แล้วก็มีความรู้สึกให้ต่อเนื่อง อันนี้เป็นการ สร้างความรู้ตัว ถ้าเราเข้าใจรู้จักวิธีรู้จักแนวทางเราพยายาม รู้กายรู้ใจเราตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง มองเห็นหนทางเดินของตัวเรา อย่าไปปล่อยปละละเลยทุกลมหายใจเข้าออกมีค่ามากมายมหาศาล กายของเราเป็นขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ ถ้าเราไม่ศึกษากายศึกษาใจของเราเราก็ไม่เข้าใจในชีวิตของเรา การทำบุญการให้ทาน ทุกคนมีกันเต็มเปี่ยม ศรัทธาทุกคนก็มีกันพร้อม แต่ต้องเป็นศรัทธา ประกอบด้วยปัญญา ปัญญาต้อง เป็นปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา ไม่ใช่ว่าปัญญาของโลกิยะ ปัญญาของโลกุตระ ปัญญาของพระพุทธเจ้าที่ ท่านได้ค้นพบเอามาเปิดเผย แล้วพวกเราต้องเดินตามให้รู้ให้มีให้เกิดให้เห็นขึ้นในกายในใจของเรา ไม่ใช่ว่าศรัทธาแบบไม่มีปัญญาอันนี้ก็ดับทุกข์ไม่ได้ ถ้าปัญญา ถ้าไม่ใช่ปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา อันนี้ก็ดับทุกข์ไม่ได้อีก มันก็ต้องประกอบกันให้ถูกต้อง หมดทุกอย่าง ตามความเป็นจริง ท่านว่ากายของเราเป็นของหนักขันธ์ห้าของเราเป็นของหนัก เรารู้ตั้งแต่ชื่อของเขา แต่เราขาดการจำแนกแจกแจง ขาดการแยกแยะ ความรู้ตัวความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ต่อเนื่องอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างไร ส่วนสมองส่วนสติปัญญาส่วนใจ ลักษณะของใจการเกิดการดับของใจของความคิดของอารมณ์ อยากจะปล่อยอยากจะวาง แต่เราไม่รู้จุดปล่อยจุดวางเราก็วางไม่ได้ เราต้องพยายามศึกษาค้นคว้า เจริญสติเข้าไปหาเหตุหาผล เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่มีเหตุมีผล การชำระสะสางกิเลสของเราการควบคุมจิตควบคุมอารมณ์ การปล่อยการวาง ปากร้องอยากจะปล่อยอยากจะวางมันก็วางไม่ได้หรอก ถ้าเราไม่ได้เจริญสติเข้าไปรู้ลักษณะการเกิดการดับรู้การแยกการ คลาย การทำความเข้าใจแล้วก็ละ ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียร กายขันธ์ห้าของเราประกอบขึ้นมาด้วยอะไรซึ่งมีวิญญาณเข้ามาครอบครอง บางคนบางท่านก็เรียกวิญญาณบางคนบางท่านก็เรียกว่าใจ แนวทางมีอยู่ เราก็ต้องพยายาม ฝึกฝนตนเองขัดเกลาตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าสมมติวิมุตติไม่ใช่วิ่งไปให้คนโน้นเขา สอนคนนี้เขาสอนเราสอนเรา ขณะนี้ใจของเราเป็นอย่างไรมีความสงบมีความปกติมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ใจของเราไม่มีกิเลสใจของเราปราศจากความยึดมั่นถือมั่น เขาหลงเขาถึงได้เกิด เพียงแค่การคิดนั่นก็เกิดแล้วหลงแล้วหลงเกิด ยังไม่ได้รวมเข้าไปกับ อาการของขันธ์ห้าอีกยังไม่ไปรวมกับพวกกิเลสหยาบกิเลสละเอียดละเอียดอีก เพียงแค่การปรุงการแต่งการเกิด มันก็ไม่เที่ยงแล้ว เราต้องเจริญสติเข้าไป มันอบรมมันพร่ำสอนหาเหตุหาผล ตามดูรู้ ให้เขารู้เห็นตามความเป็นจริงทุกอย่าง แล้วก็รู้จักละกิเลสดับความเกิด ให้มันหมดจด ได้ทีละเล็กทีละน้อยก็ยังดี สร้างอานิสงส์สร้างตบะบารมีให้มีให้เกิดขึ้น อยู่ตลอดเวลา ความรับผิดชอบความเสียสละความอ่อนน้อมถ่อมตนความจริงใจ กับตัวเราการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อม มันถึงจะเกิดประโยชน์ ไม่ใช่ว่าจะไปเที่ยวโทษคนโน้นเที่ยวโทษคนนี้สิ่งโน้นสิ่งนี้ เราต้องแก้ไขเราปรับปรุงตัวเราเป็นที่พึ่งของตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น จนล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่สังคม อยู่ที่ไหนเราก็จะมีความสุขมันต้องประกอบกัน ด้วยความเสมอภาค ความรู้ตัวไม่มีเราต้องสร้างขึ้นมา เรารู้จักประคับประคอง รู้จักควบคุมจิตควบคุมอารมณ์ ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุหาเหตุหาผล หมดความสงสัยหมดความลังเลมีตั้งแต่ความเพียรทั้งกลางวันทั้งกลางคืน จนเป็นธรรมชาติในการดูในการรู้ในการทำความเข้าใจ มีอะไรเราก็ช่วยกัน ไม่ว่าจะหนักจะเบา หนักก็ไม่เอาเบาก็ไม่สู้ ไปอยู่ที่ไหนก็ลำบาก ลำบากตัวเราเป็นภาระให้ตัวเองเป็นภาระให้คนอื่น ถ้าเรามีความสมัครสมานสามัคคีมีอะไรเราก็ช่วยกัน จากหนักก็เป็นเบาจากเบาก็แทบจะไม่มี ประโยชน์สมมุติก็เต็มเปี่ยมการกระทำของเราถึงพร้อมเราไม่อยากจะได้รับประโยชน์เราก็ได้รับประโยชน์ จนล้นออกไปสู่ หมู่สู่คณะสู่พี่สู่น้องสู่สังคม ในหลักธรรมนั้นแม้แต่ความอยากแม้แต่นิดเดียวท่านก็ให้ละ อยากมีอยากเป็นอยากไป ไม่อยากอีก เพราะว่าการเกิดของเขาก็มีอยู่การเกิดวิญญาณทั้งอยากทั้งรับทั้งทั้งอยากทั้งไม่อยาก มันก็หลงอยู่ จนกระทั่งเรา อยู่ในความเป็นกลางคลายหรือว่าเดินปัญญาแยกรูปแยกนามตามดู กำลังสติของเรามีมากเท่าไหร่เห็นเหตุเห็นผล ตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วค่อยละออก ยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำความเข้าใจ ยิ่งพระเราชีเรา มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาเข้ามาค้นคว้า เราก็ต้องพยายามเพิ่มความเพียรเป็นทวีคูณ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนต้องให้ใจของเรา สะอาดบริสุทธิ์สงบปราศจากกิเลสด้วยสติด้วยปัญญา เดินเดินนั่งนอนให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถก็ต้องพยายามกันนะ เพียงแค่ความรู้ตัวความรู้สึกตัวพวกเราก็ยัง สร้างไม่ต่อเนื่อง ทั้งที่ใจก็เป็นบุญนั่นแหละก็ต้องพยายาม อ้าวสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องพักสักระยะหนึ่ง เอาปากกันไหวปรับพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อนะ